ได้ตัวไหนลูกวันนี้ มาบอกแม่ก่อนเร็ว มาบอกหวยแฟนเพจหน่อยลูกนะวันนี้เฮงๆนะลูกนะ วันนี้เฮงๆนะรู้ป่ะนะ ให้ตัวไหนเอ่ย ให้ตัวไหนเอ่ยวันนี้740ค่ะเพื่อนๆ ไปไหนลูก มานี่มา มา มา มาลูกมา วันนี้น้องให้740นะคะ740ใช่ไหมลูก นะวันนี้ฟัน7นะคะเพื่อนๆ7นะคะ มาลูกมา740ขอให้ได้ขอให้โดนกันทุกคนค่ะ บุญมาวาสนาเกิดนะคะ นะคะ นี่